สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับช่อง Tech Extreme นะครับ ผมต้องนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเช่นเดิมครับ ก็คือเป็นเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมานำเสนอตัว อุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่เป็นอุปกรณ์ ไอ ที ก็จะเป็น Firewall นะครับ Firewall หรือเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับ Security ของคอมพิวเตอร์เรานะครับ Firewall เองเนี่ยถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ในวงการ ไอ ที อยู่แล้วก็จะรู้ว่าเป็นอุปกรณ์รักษาความปลอดภัยเนาะป้องกันการแฮ็กป้องกันไวรัสต่างๆเข้ามาในระบบคอมพิวเตอร์ของเราถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่แบบเออยังไม่ค่อยรู้ว่า firewall มันคืออะไรมัน ทำหน้าที่อะไรให้เพื่อนๆจินตนาการถึงตัวกำแพงนะครับกำแพงบ้านเราเนาะ ถ้าเกิดบ้านเราเนี่ยมีเป็นบ้านเดี่ยวๆเป็นบ้านเลยไม่มีกำแพงล้อมรอบแล้วเรามีประตูมีหน้าต่าง อย่างถ้าเพื่อนๆปิดประตูหน้าต่างหมดทุกบานเรียบร้อยปุ๊บถ้าเป็นโจรก็อาจจะไม่สามารถเข้ามาในบ้านเราได้เพราะว่าเราปิดประตูปิดหน้าต่างเรียบร้อย แต่ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆอาจจะลืมปิดหน้าต่างสักบานนึงหรือลืมปิดประตูข้างหลังบ้านถ้าเกิดเราไม่มีกำแพงเนี่ยโจรหรือว่าคนผู้ไม่หวังดีเนี่ยก็สามารถจะเดินเข้ามาในบ้านเราได้ง่ายๆนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีกำแพงบ้านล้อมรอบแม้ว่าเพื่อนๆจะลืมปิดหน้าต่างปิดประตูแต่แน่นอนว่าคนที่เขาจะเข้ามาในบ้านเราจะเข้ามาได้ยากขึ้นเนื่องจากมีกำแพงล้อมรอบบ้านเราไว้ถ้าเขาต้องการจะเข้าบ้านเราเขาอาจจะต้องปีนขึ้นมาโอเคถ้าเรามีกำแพงบ้านแล้วเรามีลวดหนามรอบกำแพงบ้านหรือแม้แต่จะใช้เป็นลวดหนามไฟฟ้าบนรอบกำแพงบ้านเราเนี่ยก็จะเป็นการเข้าบ้านเราได้ยากยิ่งขึ้นแม้ว่าเราจะลืมปิดประตูปิดหน้าต่างนะครับโอเคแล้ววันนี้เราก็จะมาดู firewall ที่เป็นที่รู้จักของในแวดวง ไอ ที เลยนะครับเป็นยี่ห้อ Fortinet แต่ว่าตัวชื่อ sub-brand ของเขาเองเนี่ยจะเป็น Fortigate นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหน้าตาเป็นแบบไหนเป็นรุ่นอะไรเดี๋ยวจะ unbox ให้ดูอุปกรณ์ตัวจริงของมันเลยนะครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามาดู firewall กันเลยโอเคมา firewall โอเคครับตอนนี้เป็นกล่อง firewall เนาะก็รุ่น เอฟ จี หกสิบ เอฟ เนาะโอเคตัวนี้เลย Fortinet นะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูกันโอเคในกล่องเนาะก็จะมี คู่มือมีสายแลนมาให้หนึ่งเส้นดูมีอะไรบ้างมีน็อตตัวน็อตยึดแล้วก็เดี๋ยวพี่ลองแกะดูโอเคในกล่องนะก็จะมีอะแดปเตอร์ มีสาย เอ ซี เนาะ ลองดูซิข้างในมีอะไรบ้างตัวนี้ อ่า Fortinet นะครับหนึ่งตัว หมดแล้ว นี่เป็นคู่มือ Quick Start ในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันว่า เอฟ จี หกสิบ เอฟ เป็นยังไงครับโอเค เดี๋ยววางไว้ก่อน ตอนนี้เราเห็น Data Sheet เนาะอยู่ในหน้าจอแล้ว ก็มี Fortigate เอฟ จี หกสิบ เอฟ เอฟ จี หกสิบเอ็ด เอฟ ก็คือจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ตัว Data สำคัญสำคัญที่เราสนใจเนาะของ Firewall เองนะครับ เดี๋ยวลองเลื่อนลงมาดูว่ามันมีอะไรบ้างใน Data Sheet นี้นะครับ โอเค เรามาดูที่รุ่น หกสิบ เอฟ กันก่อนเนาะ ตัวนี้ก็จะมาด้วยพอร์ตที่เป็นพอร์ต WAN สองพอร์ต แล้วก็เป็นพอร์ต ดี เอ็ม แซด อีกหนึ่งพอร์ต แล้วก็จะเป็นพอร์ตที่เป็นพอร์ต internal port เนาะอีกห้าพอร์ต แล้วก็จะมี Fortigate Link อีกสองพอร์ตนะครับ แล้วก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี กับพอร์ตคอนโซลอีกอย่างละพอร์ตเนาะ ข้อมูลสำคัญเลยเรื่องการเลือก firewall ของเรานะครับ firewall เนี่ยเราจะดูกันที่ throughput throughput ก็คือปริมาณข้อมูลที่วิ่งไหลผ่านตัวมันได้นะครับ รองรับได้ที่เท่าไหร่ที่จะทำงานได้ปกติ รุ่นนี้ก็จะรองรับ throughput ที่เป็น ไอ พี เอส throughput ได้ที่ หนึ่งจุดสี่ กิกะบิต per sec นะครับ แล้วก็จะเป็น throughput ที่เป็น Next Gen Firewall ได้อีก หนึ่ง กิกะบิตนะครับ แล้วก็จะมี throughput ที่เป็น Threat Protection อีก เจ็ดร้อย เมกนะครับ ก็จะเป็นฟีเจอร์ที่ใช้ป้องกันคนละแบบกันเนาะ แต่ละแบบก็คือจะมีฟังก์ชันการทำงานต่างกัน แล้วก็จะมีการรองรับความเร็วสูงสุดที่ต่างกันนะครับ ไหนมาดูอีกซิว่าตัวมันมีอะไรอีกบ้าง ตัว Dimension ก็จะเป็น สามร้อยแปดสิบห้า คูณ สองร้อยสิบหก แล้วก็คูณ หนึ่งร้อยหกสิบ มิลเนาะ ก็คือเนี่ยไซส์มันแค่นี้เลยตามนี้ฝ่ามือหนึ่งประมาณนี้นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งกิโล แล้วก็ตัวนี้เองเนี่ย ถ้าเป็นตัวมันเนี่ยไม่สามารถจะเอาขึ้น rack ได้นะครับ ก็ใส่ตู้ rack ไม่ได้ มันจะมีอุปกรณ์เสริมตัวหนึ่งครับ ที่ใช้ตู้ rack เดี๋ยวเราจะมาลองแกะอุปกรณ์เสริมมาดูเนาะว่ามันมีอะไรบ้างข้างใน โอเค ขออุปกรณ์เสริมด้วยครับ โอเคครับ เอามาเลยครับ อุปกรณ์เสริม โอ้หนักเหมือนกัน โอเค ตัวนี้เป็น เนื่องจากตัวนี้มันเป็นตัวเล็กเนาะ พอมันตัวเล็กปุ๊บ เวลามันเอาเข้า rack สิบเก้า นิ้วเนี่ย มันเอาเข้าไม่ได้ มัน มันยึดไม่ได้นะครับ โอเค เราจึงมีอุปกรณ์เสริมขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเนาะ อุปกรณ์เสริมก็มาดูกันว่ามันเป็นยังไง เปิดกล่องขึ้นมา นี้ก็จะเป็นสายรัด พวกสายไฟ พวกน็อตเนาะ ที่มากับอุปกรณ์เสริมนะ เออ มีคู่มือด้วย คู่มือโอเค อุปกรณ์เสริมนะ แล้วก็ตัวนี้ครับ ยกขึ้นมาหน่อย อ่า โอ้ ตัวนี้ครับ อุปกรณ์เสริม ก็จะเอาไว้ตัวกล่องตัวนี้ครับ มายึดไว้ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะสอนวิธีการติดตั้งเข้าตู้ rack เลย แล้วก็หลังจากเข้าตู้ rack แล้ว เราก็จะมีการสอนเข้าไป config เบื้องต้นด้วยนะครับ ครับผมก็หลังจากที่ unbox ให้ดูแล้วเนาะว่าตัว Fortigate หกสิบ เอฟ มีอะไรบ้าง ตัวนี้เนาะก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะสอนวิธีการติดตั้งขึ้น rack เอาเข้าตู้ rack กันว่าจะต้องติดตั้งยึดยังไงบ้างกับตัวอุปกรณ์ที่เป็นตัว support ตัวที่เข้า rack เนาะ แล้วก็ อี พี ถัดไปก็จะเป็นการสอน config เบื้องต้น ฝากเพื่อนๆติดตามชมนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ แล้วก็ฝาก Channel ไว้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยี เกี่ยวกับเรื่อง ไอ ที อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับ ก็รอติดตามชม Subscribe ช่องเราไว้ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามเนาะ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ